สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนมาพบพ้อกับช่องมาดามฝรั่งขี้งกคือเก่าเนาะจ้าเนาะ อัน ต้มน้ำเดือดๆแล้วเอาขิงใส่ลงไป <laughs> เฮ็ดหยังเนาะติ ต้มมันต้มขิงพี่น้องซดฮ้อนๆ มันหนาว <coughs> เที่ยวแต่ขี้มูกไหลขี้มูกแตกอยากกินขิงว่าซั่นว่า เลยคิดได้ว่า มันซื้อมันมาต้มขิงสดดีกว่าว่าซั่น หั่นเป็นสี่เหลี่ยมจั่งซี้แล้วก็เอาลงไปพี่น้อง ต้มให้มันนิ่มก่อนเนาะจั่งสิเอาน้ำตาลใส่เพราะว่าเดี๋ยวมันสิกัด มันสิกัดในที่นี้หมายถึงว่ามันสินานเปื่อยค่ะคันเราใส่น้ำตาลลงไปพร้อมกัน ใส่ขิงบักหลายบัดนี้จะมันสิหอมบัดนี้ล่ะ ซดฮ้อนๆพี่น้อง มัน อัน พี่การไปรับอัน มื้อนั้นไปหาหมอเนาะหาหมอบัดนี้ หมอเพิ่นก็ถามว่า คุณได้อันรับวัคซีนอันแก้หวัดแล้วบ่เพิ่นว่า ก็เลยว่าฉันรับเมื่อ2 ปีที่แล้วเอองั้นมื้อนี้ฉันจะฉีดให้เธอพะนะ ฉีดให้พี่การไปเข็มหนึ่ง โอ้ยตั้งแต่กี้แต่ก่อนก็บ่ได้ค่อยสิเป็นหวัดปานนี้เดะ จั่งใดจั่งว่ารับวัคซีนแล้วแล้วว่าเป็นหวัดวะนี่แหมเอ้ยงึดหลาย เราก็จะปิดฝาไว้เนาะพี่น้องเนาะให้มัน เริ่มสินิ่มนิดนึงจั่งค่อยเอาน้ำตาลลงพี่น้อง มันต้มขิงง่ายๆ เดือดปุดๆแล้วพี่น้อง เบิ่งเช็คความนิ่มก่อนเด้อ เช็คความนิ่มก่อนนะคะ นิ่มแล้วพี่น้องเบิ่งเบิ่ง นิ่มแล้วนิ่มแล้ว เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาล ใส่ไปไม่ต้องเยอะนะคะ ปูน ใส่ไปไม่ต้องเยอะว่าสัตว์เทบวดปาดลงไป เพราะว่ามันน้ำมันหลายเนาะก็บ่แม่นว่าสิใส่หลายจนโอเวอร์ บาดนี้โอ้ยหอมขิงคักพี่น้องเบิ่ง ขิงซื้อมาแต่โดนๆอัน บ่ได้เฮ็ดอิหยังกิน จนเหี่ยว เอาไหม ยังบ่หวานอยู่พี่น้องซื่อๆอยู่ น้ำตาลบ้านอันนี้บ่คือน้ำตาลบ้านเฮาเด้นี่ ย้อนมันบ่หวาน ต้องเอาลงอีกจักหน่อยหนึ่งก่อน คันหวานมากก็บ่ดีเด้พี่น้อง เสร็จแล้วมันต้มขิงของพี่การทุกคน นี่เลย เบิ่งดู หอมขิงจนว่า <laughs> เฮ้ย บ่ได้ยากเด้พี่น้อง เฮ็ดง่ายๆนะวะ ผู้ใดสิกินก็ได้ อากาศก็หนาวข้างนอก ติดลบ เฮาก็กินนี่ล่ะ แนวให้มันสะมันส่วง มันเซาเป็นหวัดนำพี่น้อง ขอบคุณเด้อจ้า ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของพี่การเนาะค่ะเนาะ คลิปสั้นๆ จอดลอดแจ๊ดแลด เฮ็ดไปตามเพิ่งตามภาษาจั่งซี้แหละพี่น้อง ไว้พบกันคลิปหน้าเนาะค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ